เพิ่งรู้เหมือนกันว่าที่นี่เขามีร้านอาหารไทยดีขนาดนี้เลย HubNamThong ร้านอาหารไทยประยุกต์ร่วมสมัยที่ซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมเบญจรงค์ย่านรัชดาลาดพร้าวแต่ละจานสว่างวาบมีความทองคำรสชาติอร่อยมาก ราคาไม่แรง ร้านอยู่ชั้น บี ใต้โรงแรมเบญจรงค์สไตล์การตกแต่งคือไทยประยุกต์ร่วมสมัยสุดๆเลยครับบรรยากาศเรียบง่าย มีความเป็นส่วนตัวมาก มี private zone ให้เลือกนั่งอีกด้วย และยังสามารถจัดเลี้ยงสัมมนาได้ถึง ห้าสิบหกสิบ คนอีกด้วยครับ อาหารของที่นี่สวยหรูหราทุกจานจริงๆ แต่ละจานตกแต่งด้วยทองคำเปลวมาสวยงาม และ ห้า เมนูน้ำทองที่ต้องได้กินกับจานแรกเมนูกุ้งฝอยทองที่พ่นทองคำมาวิบวับสวยงามแบบนี้เลยครับเป็นกับแกล้มได้อร่อยลงตัวที่สุดทานเพลินมากๆ และจานนี้คือผัดไทยหน้าหน้าทองไฮไลท์คือที่หัวกุ้งจะมีแผ่นทองคำเปลวแปะมาแบบนี้เลยครับและกุ้งตัวโตมากรสชาติเข้มข้นครบรสสุดๆและเมนูที่เพิ่งได้ลองทานครั้งแรกในชีวิตกับข้าวอบกุ้งน้ำปลาหวานเหลือจะเชื่อเลยครับว่าอร่อยเข้ากันได้ดีขนาดนี้อีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดกับข้าวอบเบญจรงค์ที่มีท็อปปิ้งเยอะมากๆทานรวมๆกันรสชาตินัวกลมกล่อมลงตัวที่สุดเลยครับและเมนูที่จะวัดได้เลยว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อยกับยำวุ้นเส้นทะเลเครื่องแน่นๆรสชาติจัดจ้านแซ่บอร่อยลงตัวเลยครับปิดท้ายด้วยอิตาเลียนโซดาล้างปากอีกสักแก้วคือครบรสลงตัวที่สุดเลยครับอีกหลายเมนูน้ำทองที่ต้องมาลองให้ได้เลยนะครับเขามีเครื่องการันตีจากรางวัลและการออกรายการหลาย ๆ ที่มากๆและทุกค่ำคืนวันศุกร์และเสาร์เขายังมีดนตรีสดเพราะๆให้ฟังอีกด้วยเดี๋ยวมีกลับมาซ้ำแน่นอน
See you next day on Boy Next Day Channel.